โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำระบบอ่าให้อาวุธนะครับนะก็เป็นคนขอมาก็เป็นคนนี้เลยนะครับ ก็ขอมานะครับก็ก่อนที่จะไปดูวิธีการชมการทำนะครับว่ามันจะกังหรือว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าว่าเราจะทำอะไรยังไงนะครับ โอเค ไปกันเลยดีกว่าเนาะโอเคก็วิธีการทำนะครับ ผมก็ทำการสร้างเป็นสคริปต์แยกนะครับ นี่นี่นี่อ่ะไปเป็นสคริปต์นี้นี่ผมทำไปแล้วนะอ่าเดี๋ยวผมจะทำใหม่ให้ดูแล้วกันเนาะโอเค ก็ผมจะใช้สอง สอง include นะครับ มาเสริมให้มันแบบง่ายนะครับ ก็คือจะเป็น include cmd กับอ่า scanf นะครับนะก็สำหรับที่ใครไม่มีก็ไปหาโหลดได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน Google มีครับใน GitHub มีนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคแล้วก็ทำการสร้างคำสั่งมาเลยเป็น cmd give weapon อ่ะเสียงอาจจะเป็นแบบแหบๆหน่อยนะ โอเคแล้วก็เป็น player ไอ ดี parameter อ่ะแบบนี้ return หนึ่งด้วยอ่าโอเค ก็เราจะมีการรับค่าทั้งหมด สาม ตัวนะก็คือมี ไอ ดี ผู้เล่นที่เราจะให้ แล้วก็ ไอ ดี ปืน แล้วก็จำนวนลูกกระสุนที่เราจะให้ไปนะครับอ่าสามตัวแปรนี้จะเป็นจำนวนเต็มหรือว่า int ทั้งหมดเลยนะครับก็ new ผมจะตั้งเป็นว่า player อ่า player แล้วก็ response อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> response <coughs> ไอ ดี แล้วก็ลูกกระสุนนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการใช้ include scan มาสแกนพารามิเตอร์ของ zcmd เออโอเค แล้วก็ทำการ format นะครับ format เป็น int จำนวนเต็มทั้งหมดลงใน สาม ตัวแปรที่เราสร้างมา ไม่รู้ว่าอธิบายอะไรถูกหรือเปล่า ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์ตำหนิได้นะครับนะเพราะผมไม่ได้เก่งนะครับนะโอเค ไปก็ทำการ return return send player ไอ ดี ก็จะทำการโชว์ว่าอ่าวิธีตอนนี้เราจะทำการโชว์วิธีการใช้ คำสั่งนี้นะครับก็คือ ทับแล้วก็ player ไอ ดี บางคนอาจจะใช้เป็นภาษาอ่าภาษาไทยก็ได้นะ อันนี้ผมใช้เป็นภาษาอังกฤษละกันนะเพื่อผมขี้ขั้น คือภาษาภาษาอีสานเรา ขี้เกียจนะขี้เกียจเขียน ไม่ไม่ได้ขี้เกียจเปลี่ยนภาษาอืมนั่นแหละอันนี้จะเป็น ลูกกระสุนประมาณนี้เลยนี่จะเป็น อ่า ไอ ดี ผู้เล่นที่เราจะให้ตัวนี้จะเป็น อะไรวะ อ่า ไอ ดี ปืนนะครับเรานี่จะเป็น จำนวนลูกกระสุนนะครับต่อไปเราก็จะทำการเช็คก่อนว่า ผู้เล่นน่ะมันเชื่อมต่อหรือเปล่า นี่ผมจะเช็คเป็นค่าตรงข้ามนะครับ ก็คือใส่ อ่าเครื่องหมายตกใจแค่เข้าไปข้างหน้าคำสั่งที่เราจะเช็คอ่านี่ผมจะเช็คกับ is player เชื่อมต่อหรือเปล่า player อ่า นี่ก็จะแบบนี้เลยอ่าปกตินะเวลาเราเช็ค player player อ่าเชื่อมต่อใช่ไหมครับ เราก็จะเขียนแค่นี้ใช่ไหม อ่าก็คือมันจะเช็คว่าถ้าเรื่องเชื่อมต่อใช่ไหมจะทำอะไรแต่ถ้าผมใช้ทุยเฮียใส่ ใส่อ่าเครื่องหมายตกใจไว้ข้างหน้าแบบนี้มันจะเป็นมันก็จะเป็นค่าตรงข้ามเลยนะครับก็จะเป็น ถ้าผู้เล่นไม่ได้เชื่อมต่อ ก็จะทำการ return เข้าไปเลยว่า player ไอ ดี อ่า ผู้เล่น ไม่ได้เชื่อมต่อ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นการ ใช้คำสั่งให้ปืนแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้เลยโอเคก็ทำการใช้คำสั่ง give response เอ้ย give player response เอ้ย response เป็น ให้ player นะครับไม่ใช่ player ไอ ดี นะดูดีๆเด้อ ต่อไปก็เป็นตัวแปร ไอ ดี ปืนที่เราสร้างนะครับ ไอ ดี อ่าต่อไปก็เป็น อ่า ลูกกระสุนประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้แหละครับสำหรับคำสั่ง โอเคเราลอง compile ดู อันนี้ผมเขียนเป็นสคริปต์แยกนะผมต้องมา compile ที่อ่าสคริปต์หลักนะครับมันถึงจะ compile ได้ อืมผ่านไม่ error นะสมมติบางคนอาจจะเฮ้ยพี่เฮ้ยน้องแกงหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมทำ error ให้ดู อ่ะอันนี้เซฟแล้ว นี่มันต้องขึ้นว่า error นะ นะ error ใช่ไหม error main อ่ะ ต้องลบตรงนี้ทิ้งแล้วก็ F อ่าผ่านเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมไป test ให้ดูนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับในเกมเลยเด้อ โอเคไปกันในเกมเลยดีกว่าง่ายๆโอเคเดี๋ยวเรามา test ให้ดูเลยดีกว่าโอเคเข้ามาแล้วก็ทำคำสั่งเลย ก็วิธีการ ใช้นะครับเราต้องใส่ให้ครบทั้งหมดสามตัวก็คือมี player ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี ปืนแล้วก็ ลูกกระสุนนะครับต้องใส่ครบทั้งหมดสามตัวนะครับโอเคเราลองใส่เลย อ่ะลอง เป็น ไอ ดี หนึ่งแล้วกันนะในนี้ผมมีถึงแค่ ไอ ดี ศูนย์เท่านั้นนะ อ่ะเป็น ไอ ดี หนึ่ง ยี่สิบสี่ปืนปืน ไอ ดี ยี่สิบสี่แล้วก็ ลูกกระสุนเก้าสิบเก้าอ่ะเขาบอกจะว่าผู้เล่นไม่เชื่อมต่อนะครับ แต่ถ้าผมเซตเป็นหนึ่งล่ะ เป็นเป็นเป็นอ่าผู้เล่นหนึ่งปึ๊บ เห็นไหมครับก็เป็นแบบนี้แล้วใช้ได้นะ โอเคนะ ประมาณนี้เลยปัง ปังใช้ได้ประมาณนี้เลย บ๊ายบาย